ซีรีส์ใหม่เนาะ mooping craft เออ ในมื้อนี้เขาก็จะมาเปิดตัวซีรีส์ใหม่เลยกลับมากันอีกแล้วกับ Minecraft อยู่ที่ช่อง mooping ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กันอีกเช่นเคยเนาะในคลิปนี้ก็คือจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยตัวเขาเองก็บ่ได้เล่น Minecraft มาโดนละคิดฮอตคนเบิ่งทุกคนเนาะอ่ะเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือการหาเพชรเนาะสำหรับคนไทยที่เข้ามาเบิ่งก็ฟังเอาเนาะภาษาลาว <laughs> เริ่มมาเบิ่งว่าเขาจะเกิดอยู่ไบโอมแพนและทั้งหน้าเขาก็มีหมู่บ้านว่ะทุกคนไปย่างเข้าไปสำรวจหมู่บ้านแล้วเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> what the fuck นั่นมัน golem เต่าเผาอะทุกคน มันเป็นแบบ iron golem แล้วก็มี blast furnace ใส่ เออ ไปเอาไปตัดไม้กันก่อนเลย เริ่มมาเขากับมาตัดไม้ตามที่คนเล่น Minecraft ทั่วไปเขาจะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอุปกรณ์ไม้เพื่อที่จะไปขุดหินกันเนาะทุกคน เริ่มจาก pickaxe นี่ใส่ stick วางจังซี่แล้วก็ craft มาเป็น pickaxe เลย หินมาเทียมห้อยละอุปกรณ์ดีชีวิตดีเนาะเออเริ่มจากเฮ็ดอุปกรณ์หินกันก่อนเลยฝากติดตามซีรีส์กันแน่เด้อทุกคนบอกเลยว่าซีรีส์ซีซั่นทำอิดเขาจะเฮ็ดออกมาประมาณ สิบ ตอนเออแล้วก็อาจจะเป็นแบบลิ้น map ลิ้น mod อหย่างต่างๆ ไปแบบผ่อนคลาย อันนี้ก็จะเป็นเอาชีวิตรอดปกติเนาะมาลักเข้าอยู่ที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วต่อไปเขาก็คิดว่าจะออกจากหมู่บ้านนี้เพื่อไปสำรวจหาถ้ำเนาะเออบอกเลยว่าถ้ำมันจะมีแบบสิ่งของดีๆเอ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่มันอ้อยเหรอทุกคน sugar cane โคตรเท่อะเออใครที่อยากรู้ว่าเขาใส่ resource pack อีหยังกะเดี๋ยวเขาจะเอาลิงก์เอาไว้อยู่ตรง description เนาะเออสำหรับใครที่อยากลองใส่คือเขากะเอ้ยตอนนี้ก็มาเจอถ้ำอีกอันหนึงโอ้โหเป็นถ้ำตัน แต่ว่ามันก็มีเหล็กและกระทานให้เขาเนาะซึ่งเป็นสัญญาณดีในการที่จะเริ่มเกม บอกเลยว่าโอ้โห แต่ว่าเหล็กมีแต่สองก้อนนึงว่ะแต่เขาอย่างหน่อยเขาก็ได้ถ่านมาเนาะทุกคนได้ถ่านมาเขาก็มา craft torch นี่เนี่ยเป็นแสงสว่างอันแรกของเขาเรียบร้อย ต่อไปเขาก็จะไปหาถ้ำที่มันกว้างขึ้นกว่านี้เนาะอู้ว้าว แล้วอาจจะถ้าหวังว่ามันจะเป็นถ้ำกว้างนะนี่นะ easy <laughs> โอ้โห ลงมาก็เจอเหล็กกันก่อนเลยเนาะทุกคนขุดเหล็กแล้ว คิดว่าเขาน่าจะเผาเหล็กแล้วก็เฮ็ดเป็นโล่ได้เพราะว่าโล่เป็นอุปกรณ์อันหนึงที่โคตรที่จะทรงพลังภายในเกมนี้เลย ไปเฮาลงไปเบิ่งโอ้ยเดี๋ยว เออ นั่นแหละหวังว่าถ้ำนี้มันจะเป็นถ้ำกว้างนะ อืมโอ้กว้างอยู่อะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมตัว นั่นก็คือขุดถ่านและก็เอาเหล็กที่เขาเผานั้นมา craft เป็นโล่กันเนาะทุกคน บอกแหละโล่มันสามารถบล็อกทั้งแฮงระเบิดของ creeper บล็อกทั้งกระสุนกระสุนไม่ใช่ดิบล็อกนาธนูของ skeleton และก็ซอมบี้การตีอันนั้นอันนี้ได้เนาะเฮามาขุดถ่านเพิ่มเติมเพราะว่า torch ของเขาอาจจะบ่พอก็ได้เขาอาจจะสำรวจหลายเพราะว่าอาหารเขาก็มีเลยดิ นั่นแหละไป let's go ถ้ำนี้หวังว่ามันจะเลิกพอ โอ้โห โคตรมืดอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เสียงธนูแบบยิงมาจนสะดุ้งอ่ะไม่ได้เล่น Minecraft มาโดดเนาะ โอเค โอเค มานี่ดู skeleton อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันแน่นอนทุกคน บอกเลยว่า YouTube Gaming เรามันจะพัฒนาหลายขึ้น ถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้นอีก ไป let's go หลังจากที่เฮาลงมาถ้ำนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอเหล็กเป็นพิเศษเลยเหล็กแบบโคตรหลาย เพราะฉะนั้นก็ขุดเหล็กเนาะทุกคน เพราะว่าชุดเกราะเขายังบ่มีซ้ำอู้เหล็กแบบเป็นกองเลยวะ <laughs> สวยงาม โอ้ย เฮ้ย ซอมบี้ นี่มันซอมบี้ตัวแรกที่เราจะฆ่าภายในเกมนี้เนาะ โอ้โห easy ไป เผาเหล็กเลยกับเห็ดสุดกอกันเลยเนาะทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ซอมบี้อเล็กซ์ มันนี่ดู นี่เนี่ย ขวานซับหัวไปเรียบร้อย เออ นั่นแหละ เราจะเฮ็ดเตาเผาเพิ่มอีกสองเตา เนื่องจากว่ามันเผาซา Let's go หนึ่ง สอง แล้วเอาเหล็กแยกออกมาจากซี่แล้วก็ยัดเข้าไปพร้อมกับถ่านเนาะทุกคน นอนว่าสิ่งที่เราขาดบ่ได้ก็คือถังน้ำและก็สุดกอเนาะทุกคน มันเป็นอีหยังที่ดีแล้วเราก็ได้สุดเกาะเหล็กมาเป็นเทียมห้อยแล้ว แต่ว่าเหล็กที่เราเผาอยู่มันยังบ่เบิดเนาะเราก็ได้มาคราฟสุดเกาะเพิ่มเติมเป็น pickaxe และก็โซ่งแล้วต่อด้วยเกิบกันเลยเนาะทุกคน เออเอาเกิบนั่นแหละ สวยงาม โอ้ว้าวเหลือแต่หมวกเนาะทุกคนเรายังบ่มีหมวก โอ้โห creeper ตูมนั่นแหละโล่มันปอกแห้งระเบิดได้ โอ้โหโคตรดีเลยว่ะมาตอนนี้ก็เหล็กค่อนข้างที่จะว่าหลายเลย แล้วถ้ำทั้งลุ่มเป็นถ้ำน้ำว่ะโอ้เดี๋ยวลองดำลงไปเบิ่งดู คิดว่ามันอาจจะแบบเลิกลงไปจนสามารถหา diamond ได้นะ คิดว่า คิดว่า โอ้ ว้าว glow squid นะทุกคน โอ้โห แต่ว่าถ้ำมันบ่เลิกเลย แล้วมาเจอกับอีกทางหนึ่งรู้สึกว่ามันจะเป็นทางลงอีกถ้ำหนึ่งเนาะ นั่นแหละ ถ้ำนี้เบิ่งว่าจะเลิกพออยู่นะ คิดว่า แต่ว่าตอนนี้เจอ lapis ขอขุด lapis ก่อนซะ อ่า มีทางลงไปเลยเนาะทุกคน สวยงาม โอ้โห let's go เลิกอยู่ฮอตซัน deepslate กันแล้ว หวังว่าจะมี diamond โอ้โห เจอเหล็กแต่ว่าเป็นทางตันบ่เป็นหยังเอาขุดเหล็กเลยก็ขุดลงไปใต้ถ้ำนี้มันอาจจะมีถ้ำที่แบบซ่อนอยู่และคิดว่าจากการที่เล่น Minecraft มาหลายปีนะ ยินเสียงน้ำโอ้ย โอ้โห ตกลงมาเลิกมาถึงน้ำอีกเกือบพอตาย เฮ้ย แต่ว่ามี diamond แล้วสวยทุกคน diamond ก้อนแรกของเซิร์ฟเวอร์ของเราเซิร์ฟเวอร์เปอร์เซ็นต์ของโลกหนึ่งสองโอ้โห มีซ้ำนี่เนี่ยวะทำแท้สองก้อนนะทุกคนทำใจ โอ้ abandoned mine shaft เขาควรจะไปสำรวจป่ะไปให้แหละ เออ แต่ว่าตอนนี้เราต้องขุดทองก่อน เนื่องจากว่าเราจะใช้ทองในการ craft แอปเปิลทองเนาะ โอ้ abandoned mine ไปสำรวจกันเลยเนาะทุกคน มันอาจจะมีพวกหีบอย่างต่างๆ diamond สองก้อนบอกเลยว่าชีวิตเฮาบ่พอใช้ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องแบบมีจากสี่ห้าก้อนอ่ะห้าก้อนไป ที่จะขึ้นจากถ้ำนะ ไป let's go หากันเลย จะมี diamond อยู่ตามแบบหีบรถไฟอย่างต่างๆ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้โห แต่ว่าบุย diamond ว่ะทุกคน มีแต่ lapis และก็ของดีนั่นก็คือ name tag ไปสำรวจต่อกันเลยเนาะทุกคน บอกเลยว่าใช้เวลาสั่งยาวนานกันเลยในรอบนี้ แล้วเราสำรวจกันได้มาเจอกับหีบรถไฟอีกอันหนึ่งโอ้ diamond บวกอีกสองอัน พอดีเป็นสี่อันเนาะทุกคน แต่ว่าอ่าสี่อันกับได้อยู่แหละ แล้วก็มาเจออีกอันนึงอยู่นี่นะ โอ้โหหนึ่ง สองโอ้โห มีได้สองอันวะสามโอเคเฮามี diamond รวมกันเป็นเจ็ดอันเนาะทุกคน คิดว่าน่าจะฮอตเวลาที่จะขึ้นไปทางเทิงกันแล้วเนาะทุกคน ไปออกไป ออกจากถ้ำบ้าๆนี่กันเลย โอ้โห ออกมาทางนอกคิดฮอตแบบบรรยากาศทางนอกเลย อ่าเฮาหาก็คิดได้ว่าแถวนี้มันมีแกะหลาย เพราะฉะนั้นเราจะเฮ็ดแนวตัดขนแกะแล้วก็เฮ็ดเตียง บอกเลยว่าเตียงมันจะ เออ มันจะมีประโยชน์หลายสำหรับอนาคต อาจจะเฮ็ดฟาร์ม เอ็น พี ซี หรือว่าไปหาแบบ Netherite อีหยังประมาณนี้นะเฮาก็ตัดขนแกะ โอ้โหหมู่บ้านเฮาอยู่ใกล้ๆ แล้วเฮ็ดเตียงสีฟ้าแบบนี้เลยเนาะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าเตียงขาวมันจืด เออเราต้องเฮ็ดเตียงสีอื่น อาจจะเป็นสีอหย่างก็ได้แหละ Sweet Dream เนาะ ไปรับฝันดีเนาะทุกคน โอ้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว โอ้โห มีแกอยู่ทางข้างอีก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าอาจจะจบลงไปละ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันแน่นะ แล้ว อี พี สอง คืออยากให้เราแบบเล่นแบบซ่าๆแบบสร้างบ้านหรือว่าจะติดจรวดไปฆ่าแบบ Ender Dragon ทันทีเลยวะ คอมเมนต์กันได้เด้อ